สวัสดีครับแฟนคลับศรีสะเกษสร้างบ้านครับแฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋งครับผม มาสวยครับพี่น้องมาสวย มาใสแต่มันรถขึ้นหลายแท้พี่น้องเงื่อนนี่ รถเยอะมากเลยใครมาบ้างครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับผม โอ้รถตู้จอดประจำการแล้วครับผม โอ้ ปาดปาดปาด พี่น้องเอ้ยครับ แดงจึงคืงด้วยครับ ปาด แดงจึงคืงเลยครับพี่น้อง โอ้ครับ รถใหม่ป้ายแดงมาได้ใส่เนาะนี่เนาะ โอ้ รถใหม่ป้ายแดงครับผม Fortuner ครับ Legender โอ้พี่น้องครับงามโพดโพ บหารเข่าไก่ นี่ครับ รถใหม่ป้ายแดงของอุ๋งอิ๋งครับอันนี้รถคันเก่าก็ยังอยู่ครับ ป๊าดครับพี่น้องครับ ขนลุกแล้วก็ผมคิดถึงคำบอสโจคำหนึ่งครับแล้วบอกว่าที่แห่งนี้ครับจะมี เฮือนหลังงามๆครับแล้วก็ แล้วก็ รถครับพี่น้องครับ รถคันงามๆเหมือนใหญ่ๆว่ามาจอดครับ พี่น้องครับไม่ไม่คิดว่าวันหนึ่งมันจะมาแบบนี้ครับนี่ครับหนึ่ง สองครับผม พูดอีกครับพี่น้องเอ๋ย โอ้บ่น่า บ่น่าเชื่อบ่น่าคิดบ่น่าฝันบ่บ่คิดบ่ฝันครับว่าเหตุการณ์นี้มันก็จะเป็นแบบนี้อีหลีครับพี่น้องครับ เสียดายนะครับที่อันนี้มันแค่ประมาณไร่เศษๆถ้าเกิดสัก สี่ห้าไร่มันจะอัปเป็นอาณาจักรที่แบบงดงามแล้วก็อลังการมากๆครับ แต่บ่เป็นหยังครับพี่น้องครับสักวันหนึ่งมันก็จะมาถ้าเกิดว่ามันเป็นของเราครับ อิหยังก็ตามแต่มันของเรามันกลับมาเป็นของเราคือเก่าครับ อะไรที่มันไม่ใช่ของเรามันก็จะ ไปครับ เพิ่นหันมีคนแบบ หลายแห่งครับรัฐบาลมาผูกแขนรถครับ โอ้บ่หาญเข้าไปดอกพี่น้องเอ้ย ในนี่ครับก็ เฮ็ดเป็นเรือนต้อนรับพ่อๆแม่ เอฟ ซี ครับผม แล้วพ่อแม่ เอฟ ซี ก็ขึ้นมาบนนี้ครับมานั่งแอร์เย็นๆครับ ปาดพี่น้องเอ้ย บ่หาญเข้าใกล้ดอกบ่หาญเปิด <laughs> ให้เพิ่นเข้ามาเปิดให้เบิ่งครับ ชาวบ้านเพิ่นก็มาโดนเติบแล้วมั้งครับ เพราะว่าเห็นเพิ่นกินข้าวกันครับ น่าจะใกล้อิ่มแล้วครับ บักโดเอ้ยอย่ามากวดของเขาเด้อ ชาวบ้านเพิ่นก็มาร่วมแสดงความยินดีกันครับ มาผูกแขนรถคันบักงามครับ สิมีโอกาสได้นั่งนำเพิ่นบ่น้อนี่เนาะคันแบบนี้ รถงามปานนี้ครับ บางเทื่อเราก็ได้ชื่นชมครับ แล้วก็ดีใจแล้วครับ เห็นลูกหลานบ้านเราครับ ประสบผลสำเร็จในชีวิตครับ เป็นอีกก้าวหนึ่งที่แบบ อื้อฮือ พี่น้องเอ้ยขนลุกยาวๆ อีกก้าวหนึ่งของเพิ่นครับ แต่ผมคิดว่ามันน่าจะมาอีกหลายสิ่งหลายอย่างครับผม อันนี้น่าจะเป็นแบบ อันนี้เข้าสู่ปีที่สาม น่าจะสามพอดีประมาณนี้แหละครับ ช่วงช่วงนี้ สามครับ อีกสองปีในสัญญาของวงสาวน้อยครับ ผมคิดว่าสิ่งต่างๆคงหลั่งไหลมาอีกมากมายก่ายกองนี่ครับเบิ่ง นี่ครับ มันกี่ล้านครับ แต่ว่าคือสิ่งอื่นใดครับ ที่น้องอุ๋งอิ๋งแล้ว พ่อเอกแม่หน่อย งามบ่ งามบ่ ซื้อเลขโลดเด้อ อืม รถแม่หน่อยครับผม เหนือสิ่งอื่นใดครับ คือสิ่ง เอ่อ พระเอกแม่หน่อย หรือว่าน้องอุ๋งอิ๋งเนี่ยเพิ่นชอบประจำคือว่า เอ่อ แฟนคลับครับ แฟนคลับอุ้มชูเพิ่นตลอดครับ ไม่ว่าจะเจออิหยังครับ น้องอุ๋งอิ๋งจะบอกว่า บ่ว่าหนูสิเจออิหยัง พ่อๆ เอฟ ซี ก็ยัง เอ่อ พยุงหนูไว้ครับ อุ้มชูหนูไว้ครับ เพิ่นก็บอกเสมอว่าแฟนคลับ เอฟ ซี ครับ เป็นผู้มีพระคุณอีหลีครับ แต่ว่าน้องอุ๋งอิ๋งเพิ่นแบบว่าแบบไปไสมาไสครับ มีแฟนคลับล้นหลามตลอดครับ มีคนฮักคนหอมก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีมากๆครับผม ก็ให้รุ่นน้องๆครับ ศิลปินหรือว่าใครอยากเดินทางนี้ครับ ก็เอาเป็นเยี่ยงอย่างครับ บุญวาสนาเพิ่นหลายครับ อย่างผมเองคือได้มีโอกาสมาสร้างในนี้ครับ มาสร้างบ้านในนี้ มาสร้างบ้านให้เพิ่นอยู่ มาเฮ็ดให้เพิ่นอยู่ เราก็ถือว่าเราโชคดีสุดๆแล้วครับ พู้นครับ ชาวบ้านหลายแรง ไม่กล้าไปทางนู้นครับ คนหลายโพด <chuckles> พู้นครับ ชาวบ้านหลายแรงครับ เยอะแยะมากมายก่ายกองครับผม ชาวบ้านมาร่วมแสดงความยินดีนำเพิ่นครับ ก็ดีใจนำลูกหลานครับ นี่คันหนึ่งครับพี่น้อง คันหนึ่งนี่รถ รถพ่อใหญ่เอก <chuckles> เออ เออ นี่ครับพี่น้องครับ อืม นี่ครับ โอ้ตื่นเต้นดีใจนำเพิ่นครับ บ่ได้คิดว่าเพิ่นสิมีรถคันที่สองเร็วปานนี้ครับ หมายถึงรถป้ายแดงนะครับผมนี่ พอได้คันนี้เพิ่นก็ สิ หาเงินไปต่อก่อนจั่งซี้นะครับไม่คิดว่าสิ่งต่างๆจะเข้ามาเร็วปานนี้บอสโจเอ้ยข้อยอยากสัมภาษณ์เจ้าเดะอารมณ์ตอนนี้ครับ อยากเว้ากับบอสโจโอ้พู้นนี่พ่อใหญ่เอกมาอ่ะสัมภาษณ์พ่อใหญ่เอกแหน่จักหน่อยหนึ่ง มาพ่อใหญ่เอกให้สัมภาษณ์แหน่ให้สัมภาษณ์หน่อยครับ
พูดไปสัมภาษณ์หน่อยไปสัมภาษณ์
บ่รถรถรถผู้ใดรถผู้ใดรถผู้ใด
บ่ฮู้รถ รถแม่ฮักหน่อยพุ่นล่ะ
บ่รถแม่ฮักหน่อย
แม่ฮักหน่อย
ปาดตัวนี้แม่ฮักดอกไม่ใช่หน่อย ปาด แม่ฮักหน่อยบ่ได้ คือปาดคือสุดยอดแต่ว่าแม่ฮักหน่อย <laughs> โอ้ยคนหลายแฮงเด้อครับมื้อนี้พี่น้องเอ้ย อืม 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 พูดครับพี่น้องเอ้ยย่างเหลือมาบๆเนาะยาย รถเพิ่นงามเนาะยายเนาะ
งามแล้วโลเพิ่น
ยายมาแต่บ้านใดนี่
อยู่บ้านน้องคู
บ้านหนองคู ในหมู่บ้านนี่แหละครับผม โอ้ นี่ครับนอกจากอันนี้ก็คือแบบเราก็คือแบบว่าคิดถึงคำเว้าบอสโจครับพี่น้องครับ บอสโจวันนั้นน่ะว่าคือที่แห่งนี้นะครับที่ตรงนี้ครับ มีบ้านหลังงามๆมีรถคันงามๆมาจอดครับ โอ้โฮครับ สามปีผ่านไปทำไมไวขนาดนี้เนาะพี่น้องเนาะ ไวมากไวมากจริงๆครับ ไวไวอีหลีครับ ไวอีหลี อืม ไวคักไวแน่ งามบ่พ่อใหญ่ เพิ่นน่ะสุดยอดเลยเนาะ ลูกหลานบ้านเฮาเนาะดีใจนำเพิ่นเนาะ
แม่น
อืม บ่น่าเชื่อว่าสิเร็วปานนี้สามปีเอง
ไฟใหญ่เลยเนาะ
แม่น
ก็ตะกี้ก็นอนอยู่ใน
ยังว่า
นอนอยู่
ผูเป้นอน
แม่นวาสนาเพิ่นอีหลีเนาะ
ก็จะคนเพิ่นร้องเพลงเล่นอยู่กับผมอีกับอีเนี่ย
ยอมรับ
อีก็นอนอยู่ในขางพอมั่วเลยแก่
อืม แม่นอยู่
เสื้อน้ำมันเนี่ย
มื้อนั้นเอง มื้อนั้นเอง
ก็บอกว่าพยายามสอนนางหาบุญวาสนามีว่ะ
เปลี่ยนยางใหม่แล่นลงได้บักเลิกเลยบ่เป็นหยัง
<laughs> อย่าบอกเด้อว่าสิหาอันนี้เอ่อพาลงไปอีก
เมื่อวานนี่ลองเรียนน้ำลึกกว่าเก่าเด้
บางคู่นี่บ่ โอ้
ย่างใหม่หรือเก่า
แม่นั่นทั้งคู่ได้แสดงไปเรียนได้
เออเพิ่นก็สภาพมันก็มาอย่างล้นหลาม มาผูกแขนรถให้ลูกให้หลาน
รถทหารยังอยู่อ้อบ่ไปเผาผู้บักเขือ
พู้น <laughs> ไว้เอง พู้นครับ บ้านเรามากันบักหลายเลยครับผม
ไปผู้บักเขือของสิดีเนาะ
คันนั้นเนาะ ให้พ่อเอกขับไปโลดเด้อ
ร่วมด้านทั้งคู่บ่ติดเลยแล้ว
<laughs> ครับ อ้าว <chuckles> นี่ครับ ดีใจนำลูกนำหลานครับวันนี้ครับพี่น้องครับ เว้านัวหัวม่วนกัน
เดี๋ยวไปออกกัน
อืม ศรีสะเกษสร้างบ้านพี่น้องครับ สนใจสร้างบ้านกับผมโทร ศูนย์หกสามเจ็ดแปดเก้าเก้าหกหกหก ครับ ศูนย์หกสามเจ็ดแปดเก้าเก้าหกหก
นี่รถที่รถเมื่อป่ะเนี่ย
ฝากนี่ครับ ฝากคันนี้ไว้แล้วนะครับผม
ไปก่อนไปนำ
คลิปนี้พี่น้องครับศรีสะเกษสร้างบ้านครับผม
นี่ได้ไปยังจะไปส่ง
ขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องทุกท่านครับที่เข้ามารับชมในคลิปนี้ครับ สวัสดีครับผม